จะได้หรอหวานเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอเครื่องผลิตน้ำมันจากขยะพลาสติกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวขยะพลาสติกที่เราเอามาใช้ นี่วันนี้ ใช้ขวดพลาสติก เก็บจากตามบ้านนี่แหละครับ เรามาดูตัวเครื่องนะ ตัวนี้ ก็คือตัว reactor สำหรับผลิตน้ำมัน ส่วนประกอบฮะด้านบนเป็นฝาปิดสนิทแล้วก็ดูด้านล่าง เป็นเตาให้ความร้อน เราก็จะใส่ตัวพลาสติกเข้าไปในถังนี้ แล้วก็ใช้ความร้อน ต้มพลาสติก ให้เป็นของเหลวแล้วก็เป็นไอแล้วก็ปล่อยไอออกมาที่ช่องนี้เป็นท่อเล็กๆนี่นะครับ หลังจากนั้นไอตัวพลาสติกเนี่ยก็จะมากลั่นตัว เป็นน้ำมัน ตกลงมาในถัง ด้านล่างนี่กระป๋องนมนี่เล็กๆเห็นไหมฮะ น้ำมันเหมือนดีเซลเลย ส่วนตัวที่ไม่กลั่นตัว ก็จะระเหยขึ้นไปด้านบนนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรายังไม่ได้เอาไปทำอะไร เราก็ให้มันมา ลงในถังน้ำนะครับ ถังนี้ก็จะใส่พลาสติกได้ประมาณสักกิโลครึ่ง ตอนนี้เราก็ต้มมาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ไม่รู้ว่ามันจะได้น้ำมันเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม